ค่ะสำหรับการแสดงชุดนี้นะคะโดย งานคลังยาและเวชภัณฑ์นะคะซึ่งมีผู้แสดงดังรายนามต่อไปนี้นะคะเชิญนักแสดงก่อนนะคะเพื่อรับรางวัลจากพี่อุ๊สำเนาสินธุรัตน์นะคะ นำทีมโดยคุณ ปิยวัฒน์นะคะหัวหน้างานคลังยาและต้องต้อง เอ่อ ให้ให้บอกชื่อเองดีไหมคะเพราะว่าหลายท่านจำได้ว่าเป็นคนขายห่อหมกอยู่
ผมมนตรี แห่งนุ่มครับ
ผมสิริพงษ์ เหนาสิครับ
วันนี้แสดงออกแนวเรท อาร์ ไหม เรท อาร์ ด้วยไหมคะนิดหน่อยนะคะเดี๋ยวเชิญนักแสดงรับรางวัลจากพี่อุได้เลยนะคะ และในการแสดงชุดต่อไปนะคะก็จะเป็นชุดจากงานบริการผู้ป่วยในนะคะเชิญพบกับการแสดงชุดสะใภ้เภสัชจาก เจ้าหน้าที่งานบริการผู้ป่วยในโรงพยาบาลพระปกเกล้าค่ะ
ฝันดีฝันดีหรือฝันร้ายเมื่อคืนฝันไปได้เป็นสะใภ้นายก ในฝันแม่มันช่างตลกฉันฝันว่าคุณโอ๊คมาขอแต่งงานเรื่องฝันละของฉันหนอ คุณโอ๊ครูปหล่อและพ่อรวยคนนั้นเขาซื้อแหวนเพชรมาให้นิ้วนางข้างซ้ายเขาสวมให้ฉัน เขาบอกว่าจะให้พ่อมาขอฉันน้ำตาคลอสุขใจในฝัน สินสอดเขาบอกจะให้สิบล้าน รถเบนซ์อีกคันถ้าฉันรับรัก หวั่นไหวและใจเต้นขับอกลูกชายนายกมาตกหลุมรัก ขันมาเขาแห่มายิ่งใหญ่คุณยิ่งคุณนายและเดินกันให้ควัก ปานเนาะเสนันท่านก่อนท่านมาอวยพรให้รักกันมากๆนายกพ่อผู้ใจดีบอกสะใภ้คนนี้สวยดีน่ารัก ตื่นฝันและฉันเสียใจเจอคุณโอ๊คที่ใดเขาก็ไม่เคยทัก หนังสือพิมพ์เขาลงข่าวว่าแฟนของเขาไฮโซก็นัก ส่วนเราและเขาคงไม่สนคงหนีไม่พ้นเป็น คนอกหัก คุณโอ๊คลูกนายกคนนั้นคือผู้ชายในฝันที่ฉันแอบรัก หวั่นไหวและใจเต้นขับอก ลูกชายนายกมาตกหลุมรัก ขันมาเขาแห่มายิ่งใหญ่คุณยิ่งคนนายและเดินกันให้ควัก ปานนอกเสนันท่านก่อนท่านมาอวยพรให้รักกันมากๆนายกพ่อผู้ใจดีบอกสะใภ้คนนี้สวยดีน่ารักตื่นฝันและฉันเสียใจเจอคุณโอ๊คที่ใดเขาก็ไม่เคยทัก หนังสือพิมพ์เขาลงข่าวว่าแฟนของเขาให้โซโกนะ ส่วนเราและเขาคงไม่สนคงหนีไม่พ้นเป็นคนอกหัก คุณโอ๊คลูกนายกคนนั้นคือผู้ชายในฝันที่ฉันแอบรัก
ได้รับเสียงปรบมือสนั่นหวั่นไหวนะคะจากชุดสะใภ้เภสัชนะคะสะใภ้แบบนี้มีใครจะรับไปเป็นสะใภ้บ้างไหมคะ ทุ่มสุดตัวนะคะ หน้าม้าตึงค่ะ ล้วนแล้วแต่เป็นคนที่เตรียมมาแล้วทั้งสิ้นท่านจะเห็นว่าด้านหน้าที่มาเนี่ยคนไข้ในห้องยาในล้วนๆนะคะที่ออกมาให้พวงมาลัยนะคะ เราไม่ได้เล่นเส้นนะคะเราเล่นพวก นักแสดงนะคะก็เป็นสาวๆของห้องยา